ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศิริกัญญาปลุกจับตารัฐบาล สิบ เมษายนประกาศข่าวดีความชัดเจนแจกดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลนะครับของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่านะครับหลังจากได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับจะทำนโยบายนี้ทันที แต่ล่าสุดนี้ตามที่เราทราบว่านะครับนโยบายนะครับแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยผัดแล้วผัดอีกผัดเป็นหมี่ไปเลยนะครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนเหมือนกับโรคไส้เลื่อนโรคไส้เลื่อนยังต้องอายเลยสำหรับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตและก็ต้องบอกเลยนะครับผมขอพูดชัดเจนว่าวันนี้นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะหน่วยงานค้านไม่ใช่เพราะองค์กรค้านไม่ใช่เพราะฝ่ายค้านมาค้านหรือไม่ใช่เพราะมีคนมาค้านต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่นโยบายนะครับดิจิตอลวอลเล็ตไม่สามารถทำได้เนื่องจากพรรคเพื่อไทยเองคิดนโยบายนี้มาแบบชุยๆคิดนโยบายนี้มาเพื่อการหาเสียงหรือเปล่านะครับถ้าถามบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับเฮ้ยเนี่ยที่รัฐบาลยังไม่สามารถแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีหน่วยงานนั้นค้านองค์กรนั้นค้านองค์กรนี้ค้านคนนั้นออกมาค้านคนนี้ออกมาค้านคนนี้ออกมาค้านก็เลยไม่สามารถที่ทำให้นะนโยบายของพรรคเพื่อไทยสามารถเดินไปได้ถ้าคุณคิดแบบนั้นผมบอกเลยคุณโคตรโง่ คุณโคตรโง่เลยครับคุณกำลังจะบอกว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ห่วยแตกรัฐบาลไร้ประสิทธิภาพรัฐบาลที่ไม่มีสมองในการคิดเหตุผลเพราะอะไรครับรัฐบาลมีอำนาจเต็มในการบริหารถูกต้องหรือเปล่าครับในเมื่อรัฐบาลมีอำนาจเต็มในในการบริหารนะครับจะทำนโยบายอะไรก็ได้จะเอางบประมาณไปใช้ตรงไหนก็ได้งบกงงบกลางงบอะไรเอาไปใช้ได้หมดเลยถูกต้องหรือเปล่าครับ แต่คุณบอกว่าเฮ้ยองค์กรนี้นะครับสามารถขวางนโยบายนี้ได้นะครับคนนั้นฝางนโยบายนี้ได้คนนี้ฝางนโยบายได้ถ้าเกิดว่าบอกว่าวันนี้นะครับประชาชนทั่วไปหรือฝ่ายค้านฝางนโยบายของรัฐบาลได้แสดงว่ารัฐบาลนั้นห่วยแตก รัฐบาลนั้นไร้ประสิทธิภาพรัฐบาลนั้นไม่ได้มีมันสมองอะไรในการคิดเลยแค่ฝ่ายค้านนะครับซึ่งมีเพียงไม่กี่เสียง นะครับฝ่ายค้านมีมีหน้าที่แค่นำเสนอแต่สามารถขวางนโยบายของรัฐบาลได้ อย่างโง่ครับอย่างโง่ให้นักการเมืองพรรคการเมืองหลอก นะครับว่าสิ่งที่นโยบายของตัวเองทำไม่ได้นะเพราะมีคนนั้นฝางคนนี้ขวางเพราะว่าวันนี้เป็นรัฐบาลผมถามเลยนะครับว่าวันนี้ตอนที่นะครับพลเอกประยุทธ์กู้เงินมาแจกตอนช่วงโควิดมีคนฝางไหมกับไอ้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละออกมาพูดออกมาฝางแม้กระทั่งตั้งฉายาให้ลุงตู่เป็นนักกู้รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโครงการนั้นออกมารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับออกมาบอกถูกต้องหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ออกมาขวางทุกอย่างถูกต้องไหมแต่สุดท้าย ประยุทธ์ก็ทำตามที่ตัวเอง มีนโยบายของตัวเองแนวคิดของตัวเองลุยทำลุยทำลุยทำนี่ครับจริงหรือเปล่าครับเพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยมีอำนาจเต็มอยู่แล้วในการบริหารประเทศแต่ไม่มีปัญญาบริหารนโยบายของตัวเองแล้วยังมาโทษว่าคนนั้นค้านคนนี้ค้านคนนู้นค้านคนนี้ค้านและไอ้พวกนางแบบทั้งหลายนะครับก็ไปอวยว่าเพราะคนนั้นค้านคนนี้ค้านไปว่าไปว่าคนที่ค้านผมบอกเลยครับอย่างโง่นะครับอย่าเป็นควายให้เขาขี่อยู่แบบนี้ วันนี้นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่ทำไม่ได้เพราะคิดมาไม่รอบคอบและติดข้อกฎหมายไม่ได้ติดที่คนค้าน ผมชัดเจนแบบนี้แหละครับ ศิริกัญญาปลุกจับตารัฐบาล สิบ เมษายนนี้ประกาศข่าวดีความชัดเจนแจกดิจิตอลวอลเล็ต ศิริกัญญาจับตา สิบ เมษายนรัฐบาลประกาศข่าวดีปมแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตอยากเห็นรายละเอียดทุกอย่างเหน็บคงเล่นท่ายากหาแหล่งที่มาเงิน ห้าแสนล้านโดยไม่กู้นะเมื่อวันที่ยี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้านะครับทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ระหว่างไปดูงานที่ต่างประเทศที่ออสเตรเลียถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่ารัฐบาลน่าจะมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้กลับมาสนใจโครงการนี้อีกครั้ง แต่ยิ่งออกมาแถลงก็ยิ่งเห็นความไม่พร้อม หลายๆเรื่องยังไม่ได้ข้อสรุปเช่นแหล่งที่มาของเงินระบบที่จะใช้รวมถึงกลไกป้องกันต่างๆ คำตอบนะครับเรื่องคำแนะนำจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.และคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ยังไม่ชัดเจน ตนยังคิดว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นยังคงมีอยู่น้อยถึงแม้ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาเป็นพรบกู้เงินอีกต่อไปแต่ความเป็นไปได้นะครับที่จะหางบประมาณจากแหล่งอื่นโดยปราศจากความเสี่ยงก็มีน้อยมากเหลือเกิน ตนได้แต่ติดตามว่าวันที่ สิบ เมษายนจะประกาศว่าแหล่งเงินที่มาของเงินจะสร้างความประหลาดใจให้กับสาธารณชนได้มากน้อยแค่ไหน ดิฉันคิดว่าคงต้องเล่นท่ายากมากถ้าจะหาเงิน ห้าแสนล้านบาทมามาเป็นแหล่งที่มาของดิจิตอลได้ในคราวเดียวโดยไม่ต้องไปกู้เงินกู้แล้วนะครับโดยไม่ต้องไปใช้เงินกู้แล้ว เราคงต้องรอติดตามกันนางสาวศิริกัญญากล่าวส่วนวันที่ สิบ เมษายนที่รัฐบาลกำหนดชี้แจงคาดหวังอะไรบ้างนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าคาดหวังความชัดเจนเพราะการแถลงสองครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ชัดเจนและถูกย้ำว่าในวันที่ สิบ เมษายนเราฝากว่าวันนั้นคงได้รายละเอียดที่ชัดเจนถึงวิธีการได้มาของแหล่งที่มาของเงินรวมถึงระบบที่จะนำมาใช้จริงเพราะดูเหมือนจะไม่ได้ใช้แอปกระเป๋าตังค์อีกแล้วเนื่องจากมอบให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเกษตรและสังคมศึกษาเรื่องความคุ้มในการทำระบบขึ้นมา นอกจากนี้ความเห็นของหน่วยงานต่างๆที่อ้างว่ารวบรวมครบหมดแล้วก็ยังไม่เห็นความชัดเจนแสดงว่าอาจจะยังไม่ได้ส่งมาด้วยซ้ำไปนะครับแต่เราก็เอ๊ะมันมีความพร้อมจริงๆหรือที่จะทำภายในปีนี้จริงๆคณะทำงานเองก็คงกังวลเช่นกันเพราะยังใช้คำว่าคาดว่าจะเกิดขึ้น นางสาวศิริกัญญากล่าว นางสาวศิริกัญญากล่าวถึงท่าทีของผู้ว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับว่าตนเข้าใจดีว่าถ้าไม่ได้เห็นด้วยกับโครงการรัฐบาลการจะตอบอะไรไปก็มีแต่คำตอบที่ผิดอาจต้องพูดโกหกหรืออาจมีปัญหาที่จะต้องมาแสดงความคิดเห็นอาจหรืออาจมีปัญหาที่ต้องมาแสดงความเห็นรัฐบาลอีกดังนั้นการไม่พูดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่คุณศิริกัญญาที่เป็นฝ่ายค้านได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้และออกได้มาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้ผมถึงได้บอกว่าวันนี้นะครับสำหรับผมผมบอกเลยครับว่า นโยบายนี้คิดมาแบบชุยๆคิดมาไม่รอบคอบคิดมาไม่ได้เบ็ดเสร็จคิดมาเพื่อการหาเสียงเท่านั้นหรือเปล่า เพราะอะไรครับถ้านโยบาย ที่คิดมารอบคอบและคิดมาดีเมื่อลงมือทำจะไม่เจอปัญหาจะไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรเพราะคิดมาอย่างรอบคอบแล้วแต่แบบนี้นโยบายแบบนี้เขาเรียกว่านโยบายที่คิดมาไม่รอบคอบนะครับวันนี้นะครับคนที่นะครับบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลพยายามทำเต็มที่รัฐบาลพยายามลองลองดูว่าวันนี้รัฐบาลหลอกอะไรมาแล้วบ้างโกหกอะไรมาแล้วบ้างนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเดือนตุลานะครับเมื่อเดือนตุลารัฐบาลบอกว่าอะไรรัฐบาลบอกว่านะครับได้มีซุปเปอร์แอปจำซุปเปอร์แอปกันได้ไหมครับหรือลืมไปแล้วนะ รัฐบาลบอกว่าทำซุปเปอร์แอปออกมาซุปเปอร์แอปเนี่ยนะครับกลางเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกหกเนี่ยนะครับจะให้ร้านค้าลงทะเบียนได้และปลายเดือนพฤศจิกาสองห้าหกหกจะให้ประชาชนลงทะเบียนได้แล้วนะครับปีใหม่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่คือรัฐบาลเป็นคนพูดแต่มีการถามเรื่องของว่าซุปเปอร์แอปค่าทำแอปเท่าไหร่ใครเป็นคนทำแอปแอปมาจากไหนอะไรมายังไงนะสุดท้ายแล้วบอกว่าจะกลับไปใช้กระเป๋าตังค์ ล่าสุดนี้มาบอกว่าให้กระทรวงดิจิทัลไปดูเรื่องความคุ้มค่าในการใช้แอป คำถามคือถ้าไม่มีคนรู้ทันเรื่องของแอปซูเปอร์แอปนะครับลองคิดดูว่านะครับรัฐบาลเพิ่งเข้ามาแต่สามารถทำซูเปอร์แอปได้ภายในสามเดือนได้เนี่ยนะครับตอนนั้นนะครับถ้าไม่มีคนท้วงท้วงไม่มีคนถามและไม่มีคนพูดถึงป่านนี้เราอาจจะได้ซูเปอร์แอปที่ราคาแพงไปแล้วก็ได้เงินตรงนี้อาจจะไปใช้ถลุงไปแล้วก็ได้ แต่เป็นเพราะว่าเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลอยู่ในยุคของโลกออนไลน์อะไรที่น่าสงสัยจะโดนตั้งคำถามโดนวิพากษ์วิจารณ์ทำให้รัฐบาลไม่กล้าที่ลงมือทำสิ่งที่ไม่กล้าลงมือทำไม่ใช่เพราะเขามาตั้งคำถามมาคัดค้านหรือวิพากษ์วิจารณ์แต่กลัวติดคุกกลัวถูกดำเนินคดีเพราะสิ่งที่ตัวเองทำมันคือ สิ่งที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะแบกอะไรเอาความจริงมาแบกครับ ไม่ใช่นึกอยากจะแบกอย่างเดียวแต่ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย ถ้าวันนี้คุณคิดว่านโยบายของรัฐบาลคิดมาอย่างรอบคอบ คุณช่วยบอกหน่อยครับว่าทำไมตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาจนถึงป่านนี้ยังไม่สามารถจะทำได้ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกผัดแล้วผัดอีกมีอะไรที่ชัดเจนมาก ช่วงนี้ก็ออกมาพูดเรื่องอย่างแบบนี้ช่วงนี้ก็ออกมาพูดแบบนี้ช่วงนี้ก็ออกมาพูดแบบนี้ผัดไปเรื่อยๆทั้งทั้งที่มันรู้อยู่แล้ววันนี้อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลต่างๆการใช้งบประมาณการได้มาของงบประมาณของประเทศเนี่ย มันไม่ใช่แค่รัฐบาลคนเดียวที่สามารถรู้ข้อมูลได้ว่าเอ้ยฉันเอางบประมาณมาจากตรงนู้นมีงบประมาณจากตรงนู้นงบประมาณที่ฉันใช้ได้นะอะไรมันมีข้อจำกัดของข้อกฎหมายอยู่และมันมีที่มาอยู่เพราะทุกคนสามารถที่จะศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้ ว่ารัฐบาลนะครับว่ารัฐเนี่ยมีงบประมาณอยู่เท่าไหร่มีงบประมาณอะไรบ้างแล้วงบประมาณของรัฐเนี่ยที่เป็นรายที่เป็นรายจ่ายประจำเนี่ยมีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ มันรู้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะเอาเงินห้าแสนล้านมาแจกทันทีเนี่ยโดยไม่ได้อยู่ในวิกฤตเนี่ย มันทำไม่ได้ เพราะมันมีข้อกฎหมายบังคับอยู่ถ้ามันไม่มีมันไม่มีข้อกฎหมายคุณลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ถ้าไม่มีข้อกฎหมายนี้บังคับอยู่นโยบายในการแจกเงินจะออกมาจากรัฐบาลไหนก็ได้ครับ ผมก็ผมไม่ต้องใช้สมองเลยครับในการเป็นรัฐบาล ผมบอกเลยครับเลือกพรรคผมเดี๋ยวผมแจกคนละหนึ่งล้าน นะครับผมแจกเลยคนละหนึ่งล้าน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  แจกทุกคนเลย นะครับทุกคนที่มีบัตรประจำตัวประชาชนเลย ในประเทศไทยมีบัตรประจำตัวทุกคนผมแจกให้หมดทุกคนเลยเอาเงินมาจากไหนกู้ อ่ะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากไงครับกู้มาแจก แล้วใครใช้นี่ก็แล้วแต่เลยครับรัฐบาลต่อไปก็ไปใช้หนี้เอาเองสิครับ อย่าให้เป็นแบบนั้นแหละครับ วันนี้การที่วันนี้เขาไม่ได้ขัดฝางที่จะเอาเงินนะครับมาแจกประชาชนแต่เขาต้องการให้นะครับ ใช้เงินในงบประมาณได้คุ้มค่า การแจกให้กับประชาชนถ้าแจกเงินให้กับประชาชนแล้วมันคือการพัฒนาประเทศ ป่านนี้นะครับประเทศอื่นๆนะครับเขาคงใช้กันไปหมดแล้วครับ ถูกต้องหรือเปล่าครับการแจกเงินไม่ใช่การพัฒนาประเทศ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ